สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้ผมมีโอกาสมาที่โกดัง 3 นะฮะของบริษัทเพชรยนต์เป็นโกดังที่เก็บ Stock รถเข้าใหม่ แล้วก็วันนี้มาเปิดคลังรถ PPV นะฮะอีกหลายคันเลยนะฮะเป็น Toyota Fortuner นะฮะเป็นตัว Midnight Shine Edition แล้วก็ตัว TRD Sportivo นะมีทั้งปี 12 นะที่เป็น TRD สีดำคันนี้นะทะเบียน3 38 34 คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะคันนี้เป็นตัว TRD Sportivo ขับเคลื่อน 4 ล้อเครื่อง 3,000 ปี 2012.13 ในราคาพิเศษ 675,000 บาท คันนี้บอกเลยเพิ่งเข้ามาล่าสุด ถ้าใครสนใจนะฮะ ติดต่อมาที่เบอร์ 095-056-6926 ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะวันนี้ผมมารีวิวให้ดูเบื้องต้นนะฮะว่ามีรถเข้ามาใหม่หลายคันนะฮะเปิดคลัง PPV รถครอบครัว 7 ที่นั่งเลย หรือว่าจะเป็นตัว Midnight Shine Edition นะฮะโฉมปี 2014 ก็มีในราคา 689,000 บาทนะครับ มีทั้งตัวขับ 4 และขับ 2 นะสนใจคันไหนจำทะเบียนไว้นะฮะ แล้วก็แอดไลน์ส่วนตัวเข้ามาหาผมได้เลยนะ เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมไปให้นะครับผม แล้วก็มีรีวิวทั้งรูปภายในภายนอกให้ลูกค้าได้ดูกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้รถเข้าใหม่หลายคันมากเลยนะฮะ ตัวMidnight Shine Edition ก็น่าสนใจนะเป็นรถที่ขายดีมากๆนะครับ แล้วก็มี Stock เข้ามาใหม่หลายคันนะสนใจคันไหนก็รีบจองล็อกรถกันมาก่อนได้ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย วันนี้ผมมาเปิดคลังโกดัง 3 นะของบริษัทเพชรยนต์ก็คือรถ Stock เข้าใหม่นั่นเองนะมีให้เลือกหลายคัน รถที่เราเข้ามาทุกๆคันนะครับผมไม่มีประวัติการชนนะฮะไม่มีจมน้ำไม่มีกับเครื่องกับสีรถเดิมๆทุกคันนะฮะมาไวไปไวนะฮะการันตีด้วยชื่อเสียงบริษัทเพชรยนต์เปิดบริการจำหน่ายรถมือสองคัดเกรด A มากว่า 21 ปีนะฮะ เป็นศูนย์จำหน่ายรถยูสคาร์คัดเกรด A ที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีตอนนี้นะครับผม D-Max คันนี้นะฮะตัว Stealth นะครับก็สามารถโอนจองล็อกรถกันไว้ก่อนได้ คันนี้เป็นตัว Stealth ปี 2019 นะครับออโต้แล้วก็ Mazda 3 คันนี้เคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผม Mazda 3 คันนี้เคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ตัวHonda Accord ปี 2012 JP ตัวนี้มี Sunroof นะเป็นตัว JP แล้วก็ Toyota Altis นะครับ คันนี้นะที่เข้ามาใหม่นะฮะ วันนี้ก็มารีวิวให้ทราบกันว่าตอนนี้เรามี Stock รถกลุ่มไหนบ้างที่ลูกค้าสนใจนะครับรถเดิมๆก่อนปรับสภาพนะฮะแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายผม นะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็มีอีกหลายคันเลยทีเดียวนะฮะรวมถึงเจ้า Isuzu Mu X คันนี้ด้วยนะฮะปี 2015 นะฮะผมคันนี้สวยงามเดิมๆเลยคันนี้ นะเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 130,000ส่วนราคานั้นติดตามสอบถามเพิ่มเติมส่วนตัวได้เลยนะคันนี้สีดำนะปี 2015.16 นะคันนี้ขับเคลื่อน2ล้อเป็นเชื้อเพลิงดีเซล นะครับคันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัว 2.5 หรือตัว 3,000 นะโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยเพราะเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองเพิ่งจะจอดกันนะฮะทีมงานเราเอารถเข้ามาจอดนี่คือรถสภาพแรกเข้าจากทางบริษัทเพชรยนต์เพราะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถที่เราเอาเข้ามาทุกคันนะฮะไม่มีการย้อมแมวนะไม่มีกับเครื่องกับสีรถเดิมๆนะพร้อมจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับกลุ่ม ลูกค้าที่เป็นคนรักครอบครัวนะเอาใจสไตล์ PPV 7ที่นั่งรถเก๋งก็มีนะครับตอนนี้เรามีสต็อกรถเกือบ500คันนะฮะที่บริษัทเพชรยนต์นะ400-500 คันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็คือเป็นโกดัง3ที่เราต่อเติมเพิ่มเติมเพื่อสต็อกรถให้กับลูกค้านะครับเพราะว่าพื้นที่สาขา1และสาขา2นั้นรถไม่พอจอดเพราะตอนนี้กลุ่มความต้องการของลูกค้านะครับเยอะมากแล้วก็ กลุ่มทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือกลางอีสานใต้ออกตกมีมาหมดเลยนะแล้วก็รับรถ turn นะครับรถ turn ให้ราคาดีด้วยอย่างเช่นคันนี้ ลูกค้า turn เข้ามานะเป็นตัวToyota Sport Cruiser ปี 2003 คันนี้ก็ได้พร้อมแม็กพร้อมเครื่องเสียงภายในเป็นรถที่ rare item หายากจริงๆคันนี้ราคาก็ 199,000 บาทเท่านั้นเองใครสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยเบอร์นี้นะฮะ 095-056-6926 ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการวันนี้มาเปิดคลังโกดัง3รถสต็อกรถเข้าใหม่นะครับ Toyota Altis คันนี้นะฮะเป็นตัวสวยๆนะฮะราคาพิเศษ 279,000 บาทเป็นปี 2012 นะฮะราคาพิเศษเอาไปเลยคันนี้สวยๆเลยนะฮะได้แม็ก TRD ด้วย ได้แม็กทรงสปอร์ตด้วยนะครับ สวยงามเลยคันนี้นะฮะปี 2012 ราคา 200,000 กว่าๆนะครับหรือจะเป็น Toyota Altis ปี 2014-15 ก็มี นะครับ D-Max คันนี้ต้องบอกเลยว่าผมเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะตัว D-Max 1.9Z นะครับคันนี้ปี 2016 ไม่ใช้งานแค่ 30,000 กิโลคันนี้สวยจริงๆนะใครสนใจไปติดตามรีวิวได้เลยคันนี้รีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะหรือจะเป็น Toyota Hilux Revo ตัวเตี้ยนะครับคันนี้ก็แถม Carry Boy มาให้ด้วย ก็สวยๆกันเลยนี่คือรถสภาพใหม่ๆเพิ่งแรกเข้านะฮะยังไม่ทำการเปลี่ยนป้ายสังเกตยังเป็นกรอบป้ายเดิมๆนะฮะยังไม่เป็นกรอบป้ายเพชรยนต์นี่คือรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะผมยังไม่ได้ทำการล้างเพียงแต่ว่านำมาจอดไว้ วันนี้ผมก็มารีวิวให้ดูว่าตอนนี้นะฮะมีรถเข้าใหม่รุ่นไหนบ้างที่ลูกค้าสนใจ หลังจากดูรีวิวนี้แล้วสนใจคันไหนเป็นพิเศษก็ทักไลน์นะครับมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0950566926 ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 3,000 ปี 2016 นะคันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเครื่อง 3,000 นานๆเข้ามาทีคันนี้เลยเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งก็ติดตามได้เลยใน YouTube ของผมนะฮะต้นเพชรยนต์ทะเบียนนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมแล้วก็ Honda CRV นะฮะ CRV รุ่นปีเก่าหน่อยนะฮะแต่เป็นรถที่น่าใช้งานก็มีนะครับ Toyota Fortuner นะฮะคันนี้ปี 12 ปี 13 นะฮะน่าสนใจแล้วก็ Toyota Hilux Revo 4 ประตูยกสูงสีดำคันนี้ นะก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ รวมไปถึง Toyota Revo ตัวท็อปนะฮะ 2.4G Auto คันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างเลยเป็นรถของบริษัท AIS นะฮะเราก็นำเข้ามาก่อนปรับสภาพมารีวิวให้กับลูกค้าได้ดูกันนะครับ Isuzu Mu X คันนี้เคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะไปตามหาดูได้เลยใน YouTube ของต้นเพชรยนต์แล้วก็ Honda Accord 2.4 EL ปี 2016 คันนี้นะสวยๆเดิมๆรวมไปถึง Toyota Altis คันนี้นะฮะวันนี้มาเปิดคลังนะครับรถที่เรา Stock เข้าใหม่นะครับจากบริษัทเพชรยนต์หลายคันเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้คือบางส่วนที่เรา Stock ไว้เพิ่งจะขับเข้ามาเมื่อสักครู่นะฮะแล้วก็รถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพใครสนใจรุ่นไหนรายละเอียดคันไหนเป็นพิเศษติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0950566926 อันนี้ผม มีโอกาสได้มาโกดัง 3 แล้วก็มาเปิดรีวิวนะฮะเปิดคลังรถเข้าใหม่ โดยเฉพาะรถกลุ่ม PPV 7 ที่นั่งนะครับที่เป็น Toyota Fortuner Midnight Shine Edition นะครับมีหลายคันตอนนี้มีสึกจะมีประมาณ 5-6 คันเลย นะรวมถึงตัว TRD Sportivo นะปี 2012 คันนี้ด้วยนะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งใครสนใจรถรุ่นไหนนะฮะโทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับที่เบอร์ 0950566926 ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพราะว่าจะมีการอัปเดตรถเข้าใหม่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสนใจรุ่นไหนแอดไลน์สอบถามมาได้เลยที่เบอร์ 0950566926 สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ